ความจริงเสือลายพาดกลอนกับผมนั้น เคยพ้องผ่านกันมากันก็หลายครั้งหลายตัวแล้ว ที่พบปะกันในป่าดงแล้วต่างก็จากกันไป ไม่ทำอันตรายซึ่งกันและกันก็มีอยู่ และที่ผมเคยยิงมันด้วยมือของผมเองก็เคยมี ที่เพื่อนร่วมฝูงร่วมคณะได้ยิงบ้างก็มีเช่นกัน เนื่องจากผมเข้าๆออกๆอยู่กับป่าดงดิบเป็นสิบสิบปี ในป่าดงดิบนั้นเมื่อก่อนก็เต็มไปด้วยเสือโคร่ง การเผชิญหน้ากับผู้ยิ่งใหญ่แห่งพงไพรอย่างเสือโคร่งนั้น จึงเป็นการหลีกเลี่ยงไม่พ้น อย่างไรก็ตาม ผมขอยืนยันว่าโดยธรรมชาติของเสือ มันไม่ได้ดุร้ายอำมหิตอย่างที่เราเข้าใจกันเลย ภาพพจน์ของเสือถูกมองไปในแง่เลวร้าย ก็เพราะนักเขียน ได้ระบายสีสันอันดุเดือดลงไป ก็ทำให้ผู้คนที่ได้ยินขนพองสยองเกล้าขึ้นมาอย่างทันที เสือลายพลาดกรอยู่ในสภาพปกติ ไม่ใช่เสือแก่ไม่ใช่เสือหิว เพราะว่าไม่มีสัตว์ป่าให้จับกิน และไม่ใช่เสือที่ลำบากเพราะบาดเจ็บหรือพิการแล้ว เสือก็ไม่คิดที่จะทำร้ายคนหรอกครับ ไม่ใช่ว่าพอเจอคนเข้าแล้วก็ต้องทำร้ายฟัดเป็นเหยื่อก็หาไม่ หลายครั้งหลายหนการล่องป่าที่ผมได้พบว่า เคยมีเสือเข้ามาปนเปลี่ยนไกลๆเข็มพักของเรา แล้วก็ผละหนีไป พูดง่ายๆว่าเสือเป็นสัตว์ขี้สงสัย ในขณะเดียวกันมันก็กลัวผู้คนไม่น้อยเลย แต่ผมก็ได้พบเห็นมาแล้วหลายรายเหมือนกัน ที่เสือสังหารคนเป็นเหยื่อ ซึ่งผมก็รวบรวมพฤติกรรมเหล่านั้นไว้อีกตอนหนึ่ง ต่างหากจากเรื่องนี้ สำหรับเรื่องนี้เป็นกรณีที่แปลก เพราะเป็นครั้งแรกที่ผมกับพรรคพวก ได้รับการร้องขอจากคนที่รู้จักมักคุ้นกัน ให้เข้าไปล่าเสือโคร่งบนเกาะขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่ในทะเลอันดามัน และที่ผู้ฟังจะได้ฟังก็คือ เสือตัวนี้มันสามารถว่ายน้ำข้ามทะเลไปมาระหว่างเกาะได้อย่างสบาย เกาะสินไหอยู่ห่างจากปากน้ำระนองออกไป ในระยะการเดินทางเรือราวสองชั่วโมง ก่อนจะถึงเกาะนี้ต้องเล่นเรือผ่านเกาะคนทีเกาะเหล่า เกาะกลม เกาะตาคุดหน่อยและเกาะไล ขนาดของเกาะสินไหดูเหมือนจะเล็กกว่าเกาะสีชังไม่มากนัก มีประชาชนอาศัยอยู่อย่างเบาบาง ส่วนมากปลูกบ้านเรือนเรียงรายกันอยู่ทางใต้ของเกาะ ซึ่งเป็นหาดทรายสลับกับป่าชายเลน มีไม้โกงกางแซมลำพู เหงือกปลาหมอ และไม้น้ำเค็มอื่นๆขึ้นอยู่เต็มไปหมด ผู้คนเหล่านี้มีอาชีพทางประมง และทำไร่ปลูกกาแฟกันบนเกาะ ชุมชนชาวเกาะสินไหนี้มีโรงเรียนประถมศึกษาเล็กๆหลังหนึ่ง ช่วงที่ผมไปเกาะสินไหนั้น ครูใหญ่ของโรงเรียนนี้ชื่อชิดจันเกต ซึ่งก็ได้ร่วมการล่าเสือบนเกาะกับพวกเราในครั้งนี้ด้วย ส่วนผู้ที่ขอร้องให้ผมกับพรรคพวกไปช่วยปราบเสือก็คือ คุณกมลสากลวลี อดีตหมอเสนารักษ์ซึ่งลาออกจากราชการทหาร หันไปทำมาค้าขายอยู่กับพวกชาวเกาะชาวเลในแถบทะเลอันดามัน คุณกมลนอกจากจะเป็นที่รักใคร่นับถือของพวกเราแล้ว เขาก็ยังเป็นที่รู้จักมักคุ้นของชาวละนอง และชาวเกาะต่างๆในเขตละนองและเขตวิกตอเรียของพม่าอีกด้วย สำหรับชาวเกาะหรือชาวเลที่คุณกมลติดต่อค้าขาย เป็นพวกที่มีชีวิตน่าสนใจยิ่งนัก เพราะชาวเลพวกนี้ไม่ต่างอะไรกับชาวยิปซีแห่งท้องทะเลเลย ชาวเลพวกนี้สร้างเรือของเขาจากไม้ละกำ โดยเอาไม้ละกำมาเหลาเกาเอาน้ำออกให้หมด และเอามาแปะเรียงกันให้เข้าโครงกระดูกเรือ ซึ่งเมื่อสร้างเสร็จแล้ว ขนาดของมันก็ใหญ่โตไปกว่าเรือเป็ดหรือเรือโป๊ะของชาวบ้านเลย แต่มันกลับเป็นเรือที่แข็งแรงและใช้เล่นใบได้ ทั้งยังสามารถทนทานคลื่นลมในทะเลหลวง หยาบหน้ามรสุมคลื่นลมจัด และลูกคลื่นหัวแตกโตเท่าบ้านเรือนได้อย่างสบาย ชาวเลจะอาศัยอยู่ในเรือทั้งครอบครัว เล่ร่อนตั้งแต่ใต้สุด นั่นก็คือเกาะสุมาตราขึ้นมายังมาเลเซีย มาฝั่งทะเลตะวันตกของไทย ขึ้นไปจนถึงพม่า และบังคลาเทศ พูดได้ว่าชาวเลพวกนี้ท่องเที่ยวไปทั่วย่านทะเลอันดามัน และมหาสมุทรอินเดีย ด้วยเรือไม้ละกำของพวกเขานี่แหละ ชาวเลเป็นพวกที่หาปลาเก่ง และยังสามารถดำน้ำทะเลได้นาน โดยที่ไม่ต้องอาศัยเครื่องมือทันสมัยกันเลย นอกจากนั้นแล้วพวกชาวเล ยังมีความรอบรู้ในเรื่องท้องทะเลเป็นพิเศษ และสามารถพยากรณ์ความแปรปรวนของดินฟ้าอากาศได้อย่างแม่นยำ คุณกมลได้เลี้ยงสัตว์จำพวกวัว และแพะ ไว้บนเกาะสินไหจำนวนหนึ่ง ต่อมาก็เกิดมีเสือโคร่งเข้ามาทำร้ายวัวและแพะ เพื่อกัดกินเป็นอาหาร โดยที่ไม่รู้ว่าอยู่ๆมีเสือโคร่งมากัดกินได้อย่างไร เมื่อเสือโคร่งออกอาละวาดอย่างนั้น คนเลี้ยงสัตว์ของคุณกมลและชาวเกาะบางคน ก็ออกตามล่าพวกมัน คนเลี้ยงสัตว์ใช้วิธีดักซุ้มดักยิงไกลๆ กับซากวัวที่เสือกินไปหมดแล้วหนึ่งตัว ปรากฏว่าแทนที่เสือโคร่งตัวนั้นจะเข้ากินซากของมัน มันกลับพุ่งเข้าเล่นงานคนเลี้ยงสัตว์ของคุณกมลเสียปางตาย แต่โชคดีที่พรรคพวกอยู่ใกล้ๆกัน จึงได้ยินเสียงร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวด จึงได้ช่วยกันยิงจนเสือโคร่งตัวนั้น ผละหนีเข้าไปหลบอยู่บนเกาะ คุณกมลเห็นว่าปล่อยเสือตัวนี้ทิ้งไว้คงจะไม่ดีอย่างแน่นอน มันจะต้องอาละวาดใหญ่ ไม่แต่สัตว์เลี้ยงเท่านั้นที่จะเป็นอันตราย แม้แต่ชาวเกาะก็คงจะต้องตกเป็นเหยื่อของเสือหิวตัวนี้ด้วย คุณกมลจึงติดต่อให้ผมกับพรรคพวก ช่วยเหลือเขาจัดการกับเสือตัวนี้ นั่นก็คือสาเหตุที่ทำให้ผม ชำนาญเสรีบุตร คุณกมลงามสมจิต คุณมงคลชัยสุทธิ คุณลิปประพันทิพย์ คุณหนวดและคนอื่นๆอีกสองสามคน ต้องเดินทางไปที่ระนอง เพื่อนั่งรอแซงติดเครื่องสองลำไปยังเกาะสินไห โดยมีคุณบัญชาสากลวาลี หัวหน้าหมู่บ้านบนเกาะสินไห เป็นคนนำทางพวกเราไป เราออกเดินทางจากบ้านคุณกมลที่ปากน้ำระนองตั้งแต่เช้า พร้อมด้วยปืนผาหน้าไม้อย่างครบครัน และสัมภาระที่จำเป็นของพวกเรา และไปถึงเกาะสินไหเอาเกือบจะเที่ยงแล้วล่ะ เราได้พักผ่อนบนเกาะหนึ่งคืน เพื่อเตรียมตัวล่าเสือโคร่งในวันรุ่งขึ้น ซึ่งผมก็ตั้งใจไว้แล้วว่าจะใช้การล่าโดยใช้วิธีไล่ลาว และในเย็นวันนั้น ผมกับพรรคพวกก็ได้ออกสำรวจเกาะสินไหกันตามธรรมเนียมเช่นเดียวกับยามเข้าป่า ซึ่งผมพบว่าเกาะแห่งนี้มีหาดเป็นเลน และทรายเพียงด้านเดียว นั่นก็คือทางด้านทิศใต้เท่านั้น ส่วนอีกสามด้านเป็นแนวหินปะการังกับผนังหิน บางไหล่ผาเต็มไปด้วยหินก้อนใหญ่ๆในยามที่คลื่นลมจัด คลื่นลูกใหญ่ๆจะถาโถมเข้าใส่แนวหินปะการัง และผนังหินอย่างบ้าคลั่งน่ากลัวมากเลยทีเดียว เรือหาปลาจำเป็นต้องเข้าหลบในทางด้านใต้ของเกาะจึงจะปลอดภัย ส่วนทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะ มันก็เป็นร่องน้ำวน จะมีศพลอยมาติดบริเวณนี้เป็นประจำ รวมทั้งซากเรือที่อับปางในท้องทะเลด้วย ในตอนเกือบจะบ่ายโมงของวันรุ่งขึ้น ซึ่งผมจะเริ่มการไล่ราวผู้คนที่อาสาเป็นลูกไล่ ทุกคนก็มาชุมนุมกันที่หน้าโรงเรียน คุณบัญชากับครูชิด เป็นคนอธิบายให้คนเหล่านั้นรู้ถึงวิธีการไล่ล่าว่า จะต้องไปตามแนวไหน และตรงไหนบ้างที่มีพรานซุ่มอยู่ ข้างพวกเราซึ่งมีปืนก็จะต้องรู้เช่นกัน ว่าด้านไหนเป็นดงไม้และลูกไล่จะมาจากทางไหน เพราะการไล่ล่าเป็นการล่าที่อันตราย ถ้าขาดความละเอียดและรอบคอบ บางทีพรานก็อาจจะยิงลูกไล่ตาย เพราะคิดว่าเป็นสัตว์ ซึ่งเรื่องนี้ก็เคยเกิดขึ้นอยู่อย่างเสมอ ผมได้กำชับพวกเราทุกคนที่ดักยิงเสือในวันนั้นว่า แม้ว่าเราจะมีหมูป่าหรือกวาง หรือเก้งที่วิ่งออกมา พวกเราก็ห้ามยิงเด็ดขาด ไม่แล้วเสือจะรู้ตัว และมันก็จะเตลิดหนีไปเสีย รอให้ล่าเสือโคร่งได้เรียบร้อยเสียก่อน เราจึงคอยไล่ล่าสัตว์อื่นกันอีกหนึ่งครั้ง ต่อจากนั้นพวกเราทั้งหมดก็เดินตามกันเป็นขบวน ลัดเลาะชายป่าขึ้นดง แล้วเรียงรายด่าหน้ากันที่ชายดงเป็นแนวกว้าง บางคนก็ต้องปีนป่ายขึ้นไปตามโขดหินสูง ภูมิประเทศบนเกาะนี้มีก้อนหินใหญ่ๆกระจัดกระจายอยู่ทั่วไป เป็นที่หลบซ่อนตัวของเสือ เพราะชาวบ้านเคยพบซากเหยื่อที่เสือมาซุกเอาไว้แถวนี้บ่อยๆ พอถึงแนวป่าเราก็แยกจากกัน พวกมือปืนก็ถูกกำหนดจุดซุ่มตัว โดยที่พวกเรานั่งสลับกับชาวบ้านที่มีปืนระยะห่างๆกันพอสมควร บางก็แอบอยู่หลังก้อนหิน หรือตามคบไม้ใหญ่ เราใช้เวลาวางคนไปร่วมชั่วโมงหนึ่ง ทางฝ่ายลูกไล่หลายสิบคน ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นำขบวนโดยครูชีต เขาก็ลงมือตีเกราะเคาะไม้ บางก็จุดประทัดเสียงดังสนั่นหวั่นไหว แม้จะอยู่ห่างกันก็ยังได้ยินอย่างชัดเจน เสียงลูกไล่ก็ดังเข้ามาใกล้เรื่อยๆ ตอนนี้เองสัตว์ที่ซ่อนตัวอยู่ในดง เช่นหมูป่าเป็นฝูงๆก็วิ่งแตกตื่นฮือออกมา นอกจากนั้นก็มีกระรอกใหญ่ ลิงเสม กระโจนหนีกันอย่างโกลาหลทั้งบนต้นไม้และบนพื้นดิน ระยะที่พวกสัตว์ตกใจเสียง วิ่งไล่หนีไปนั้นกระชั้นชิดเหลือเกิน จนพวกที่ถือปืนอยู่เกือบอดใจไม่ไหว แต่มันก็ไม่มีใครฝ่าฝืนคำสั่ง บางคนยกปืนขึ้นว่าตามหมูป่าหรือเลียงผา ซึ่งถ้าหากเขาลั่นไกก็มีหวังจะได้ตัว แต่เขาก็ต้องลดปืนลงอย่างเสียดาย เพราะว่าพวกเราต่างคนต่างก็รอยิงเสือใหญ่กันทุกคน แต่ก็ผิดหวังที่ไม่มีวี่แววของเสือโคร่งตัวนั้นเลย เราจึงเริ่มต้นไล่ล่ากันมาอีกครั้งหนึ่ง โดยพวกมือปืนเดินอ้อมดงไปนั่งดักอยู่สุดชายดง ซึ่งเป็นเขาหินกับแนวปะการังริมทะเลอย่างเร่งรีบ เพราะสัตว์ป่ากำลังตื่นตระหนก ถ้าหากมัวชักช้าอยู่ พวกสัตว์อาจจะวิ่งย้อนกลับไปหาลูกไล่ จึงเกิดอันตรายแก่พวกเขาได้ ทางนี้เนื่องจากดงไม่ใหญ่ หากเป็นป่าดงใหญ่ๆสัตว์ก็จะวิ่งหนีเลยไป เสียงลูกไล่โห่ร้อง และจุดประทัดดังสนั่นหวั่นไหวอีกครั้งหนึ่งดังเข้ามา มันก็เช่นเดียวกับคราวแรก สัตว์ป่ายิ่งตกใจใหญ่ หมูป่าวิ่งฝ่าแนวปืนออกมาอย่างรวดเร็ว เลียงผาหรือโคลัม กระโดดแผ่วขึ้นไปตามโขดหินที่สูงชันอย่างไม่น่าเชื่อสายตา ซึ่งในลักษณะอย่างนั้นผู้ที่ได้ยิงมัน จะต้องอาศัยฝีมือมากเลยทีเดียว และถ้าหากเป็นไรเฟิลก็ดูจะหมดหวังออกมากๆนอกจากจะเป็นปืนลูกซองแฝดหรือว่าลูกซองห้านัดเท่านั้น มันก็เหมือนอย่างหนแรก ไม่มีใครพบเจอเบาะแสเสือโคร่งตัวนั้นเลยสักคน ดงบนเกาะก็ไม่ได้กว้างใหญ่อะไรมากมาย ถ้าหากมันอยู่บนเกาะนี้จริงๆอย่างไรเสียการหนีการไล่ล่าก็ไม่พ้นอย่างแน่นอน ดังนั้นพวกชาวเกาะและพวกเรา ก็เร่งรีบค้นหาร่องรอยของเสือลาย เพราะตะวันที่บ่ายคล้อยลงทุกทีทุกที พวกเรากระจายกันออกไปดูตามชายฝั่ง ในขณะที่ชาวเกาะหลายสิบคนปีนป่ายขึ้นไปค้นหาตามโขดหิน ทุกคนทำงานแข่งกับเวลาที่ใกล้มืดค่ำเข้ามาทุกที ไม่ช้าก็มีเสียงตะโกนโหวกเวกเป็นภาษาของชาวเลดังลั่น แต่ว่าในหมู่ของพวกเรานั้นก็ไม่มีใครเข้าใจเลย มีแต่คุณบัญชาซึ่งเงี่ยหูฟังอยู่ในความหมายนั้นดี เขาหันมาบอกผม พบรอยแล้วคุณก๊อกมันว่ายน้ำหนีไปซะแล้วล่ะชาวเรือมันคงจะหนีไปที่เกาะสนน้อย ห่างจากเกาะนี้ไปเยอะเหมือนกันน่นไงดูสิ เขาชี้ให้ผมดูเกาะเล็กๆที่เห็นตะคุ่มตะคุ่ม พลางเอ่ยขึ้นต่อว่า พวกเราต้องรีบเอาเรือออกติดตามมันเดี๋ยวนี้คืนชักช้าจะมืดค่ำซะก่อน พวกเราจึงลุยน้ำตามคุณบัญชาขึ้นเรือสองลำ ติดเครื่องมุ่งหน้าเข้าสู่เกาะสนน้อยอย่างทันที เวลานั้นแม้ปืนจะเปียกน้ำทะเล และหิวกันจนตาลาย เราทุกคนก็ไม่ปริปากบ่น ผมเองภาวนาให้พบเจอเสือร้ายตัวนั้นก่อนที่จะมืดค่ำ เพื่อสังหารมันให้หมดเรื่องหมดราว หมดภาระหน้าที่ของเราไปเสียที ผมเอากล้องส่องทางไกลส่องดูเกาะสนน้อย ซึ่งเป็นเกาะที่ไม่มีผู้คนอาศัยอยู่เลย จะมีก็แค่สัตว์จำพวกกวางหมูป่าเลียงผาและฝูงลิงจำนวนมากมายเท่านั้น ข้างพวกชาวเลเขาก็รีบออกเรือบาง แต่เล่นเรืออ้อมเกาะมุ่งหน้าเข้าไปทางเกาะฉลาม พวกชาวเลไม่มีปืนใช้อย่างพวกเรา จะมีก็แต่หอกใบพายด้ามไม้ ที่ตัวหอกอันแหลมคมนั้นยาวร่วมศอก ชาวเลมีไว้ป้องกันตัวและใช้แทงปลาทะเลใหญ่ๆเช่นปลาชนา ปลาฉลามและปลากระโทงแทงเป็นต้น พอเรือเกยชายหาดเกาะสนน้อย พวกเราก็คว้าปืนในมือเผ่นลงจากเรือ กระจายกันค้นหาร่องรอยของเสือโคร่งอย่างระมัดระวัง เพราะว่าเสือร้ายที่ถูกตามล่าจนตรอกนั้นมีอันตรายอย่างยิ่ง วันนั้นพวกเราส่วนมากจึงใช้ปืนลูกซอง เพราะให้ความมั่นใจในการยิงเสืออย่างกระทันหันได้มากกว่าไรเฟิล แต่ว่าพวกเราก็ผิดหวังอีกครั้งหนึ่ง บนเกาะเล็กๆแห่งนี้ไม่มีร่องรอยเสือโคร่งอีกเช่นเคย นอกจากร่องรอยของหมูป่าที่เกลื่อนกลาดตามป่าชายเลน ผมจึงชวนพรรคพวกที่นั่งพักเหนื่อย มองดูตะวันดวงโตที่กำลังจะจมหายลงไปในท้องมหาสมุทรสักครู่หนึ่ง ก่อนที่จะเดินทางกลับเกาะสินไทย และเมื่อเรากลับมาถึงเกาะสินไทยตอนมืดค่ำแล้ว จึงได้รู้ว่าชาวเล ซึ่งเล่นเรือไปดักเสือโคร่งทางด้านเกาะฉลาม ได้ฆ่าเสือร้ายตายที่กลางท้องทะเลแล้ว ผมต้องยอมรับว่า ชาวเลสามารถกะทิศทางหลบหนีของเสือโคร่งได้อย่างถูกต้อง ทั้งนี้ผมรู้มาว่าพวกเขา เคยพบสัตว์จำพวกกวางและโคลัม ว่ายน้ำข้ามทะเลไปมาหากินระหว่างเกาะต่างๆอยู่เสมอ และก็เคยฆ่ามันด้วยหอกอยู่บ่อยๆ จึงมีความชำนิชำนาญในเรื่องนี้อย่างไม่น่าเชื่อ ฝ่ายชาวเลได้ตามไปทันเสือโคร่งที่กำลังว่ายน้ำฝ่าคลื่นลมกลางทะเลหลวง มุ่งหน้าไปยังเกาะสนน้อยเพื่อหนีให้พ้นการตามล่าของคน เมื่อเรือเข้าใกล้จนจะถึงตัวมัน เสือร้ายที่จนตรอกก็ว่ายน้ำกลับเข้าใส่เรือของชาวเลอย่างทันที แน่นอนละเจ้าเสือโคร่งตั้งใจจะขึ้นไปบนเรือ และเล่นงานชาวเลให้ได้ แต่หนุ่มฉกรรจ์ชาวเลยืนจังกาเงื้อหอกใบพายคอยทีอยู่แล้ว พอได้ระยะก็พุ่งหอกใบพายปักเข้าที่ทรวงอกเสือร้ายอย่างจังด้วยความแม่นยำ เลือดสีแดงเข้มกระจายทะลักออกมาจากแผล ผสมกับสีเขียวของน้ำทะเล แต่เสือร้ายก็ยังไม่ยอมแพ้ทั้งๆที่ได้รับบาดเจ็บขนาดนั้น มันยังว่ายน้ำเข้าใกล้มาอีก ประกายตาของมันเต็มไปด้วยความอาฆาตแค้น แต่เมื่อมันว่ายน้ำอยู่อย่างนั้น มันก็ไม่สามารถที่จะล้างแค้นชาวเลได้ กลับต้องรับความแหลมคมของหอกใบพายเข้าอีกเล่มหนึ่ง และคราวนี้นี่เองวาระสุดท้ายของมันก็มาถึง เสือร้ายทะลึ่งตัวขึ้นเหนือผิวน้ำสองสามครั้งก็ขาดใจตาย ชาวเลจึงช่วยกันลากขึ้นใส่เรือ แล้วก็เล่นกลับเกาะสินไทย คืนนั้นเองพวกเขาก็จุดตะเกียงเจ้าพายุสว่างไสว เลี้ยงฉลองกันอย่างคลึกครื้น ที่เสือร้ายที่กัดกินสัตว์ของชาวบ้าน และทำลายผู้คนได้สิ้นสุดชีวิตลงไปแล้ว ผมอดที่จะทึ่งในความกล้าหาญของชาวเลไม่ได้ หอกใบพายอาวุธโบราณ อย่างกับหอกของพวกชายในแอฟริกาทุกวันนี้ ยังมีความสำคัญในชีวิตของชาวโลกบางกลุ่มบางพวกอยู่ และมันมีประโยชน์แก่พวกเขายิ่งกว่าอาวุธสมัยใหม่ซะอีก และอีกเรื่องหนึ่งที่ผมได้ความรู้ นั่นก็คือการที่สัตว์ป่าต่างๆสามารถว่ายน้ำได้เก่งมาก ดูเถอะมันว่ายข้ามทะเล ซึ่งก็มีคลื่นลมประจำ ข้ามไปมาระหว่างเกาะซึ่งกินระยะทางไกลๆได้อย่างสบาย อย่างที่ผมได้พบเห็นมานี้ ซึ่งมันก็ทำให้ผมคิดถึงการสร้างเขื่อนต่างๆเช่นเขื่อนเจ้าเนนเป็นต้น ที่เขาว่ากันว่าจะต้องจับสัตว์ป่าอพยพออกไปนั้น ผมเห็นว่าเป็นการสิ้นเปลืองงบประมาณโดยใช้เหตุ เพราะว่าสัตว์ต่างๆมันก็สามารถว่ายน้ำไปอาศัยอยู่ตามเกาะแก่ง หรือขึ้นป่าที่น้ำท่วมไม่ถึงได้อย่างสบายอยู่แล้ว วันรุ่งขึ้นก่อนที่จะเดินทางกลับกรุงเทพ พวกเราก็ได้จัดการให้มีการไล่ล่าอีกครั้ง และครั้งนี้เราก็ได้หมูป่าขนาดใหญ่ตัวหนึ่ง และเลียงผาอีกตัวหนึ่ง แม้ว่าเราจะไม่มีโอกาสได้ยิงเสือตัวนั้นอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ แต่เราก็ได้รับรสชาติของชีวิตที่แปลออกไปอีกรูปแบบหนึ่ง เพราะความสนุกสนานตื่นเต้นเร้าใจนั้น มันไม่ได้มาจากการฆ่าและการล่าเพียงอย่างเดียว การได้ใช้ชีวิตในสภาพที่แปลกๆออกไป มันก็ให้รสชาติแก่ชีวิตเราไม่น้อยเลย โดยเฉพาะผมนั้น รู้สึกดีมากกว่าการยิงสัตว์ซะอีก ซึ่งนี่แหละครับ มันก็เป็นเรื่องราวในตอนล่าเสือเกาะสินไห ท่านผู้ฟัง มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องเล่าใหม่ๆจากช่องพี่หลวงขี้เล่านะครับ และตอนต่อไปจะเป็นตอนอะไร ก็สามารถติดตามรับฟังกันต่ออีกได้เช่นเคย สำหรับวันนี้พี่หลวงก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับ